เอาให้พูดได้เต็มที่เลยพูด ทำได้ให้ชัดเจนถึงใจ
ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆค่ะหลวงตาเพียงแต่ อยาก กราบขอขมาหลวงตา ฝ่ายหลังๆเนี่ยที่หลวงตาบอกว่า เพราะหนูไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้าไม่ศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มันเชื่อตัวเองมากกว่า เชื่อตัวเองมันก็เลยทำให้ มันวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะ
ปัญญาพุทธะ ถึงจะนิพพานได้ ไม่ใช่ปัญญาเราปัญญาพุทธะ เพราะธาตุรู้ในตัวเรา ธาตุรู้ที่สิ้นอวิชชาที่หายโง่นะเป็นปัญญาพุทธะ ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ที่หายโง่ สิ้นอวิชชาเรียกว่าพุทธะ เป็นปัญญาใจที่บริสุทธิ์เรียกว่าพุทธะ แต่ที่บอกว่าเพราะเราเชื่อตัวเอง เชื่อความคิดเห็นของเองเราเชื่อขันธ์ห้า เราเชื่อขันธ์ห้าเชื่อความคิดปรุงแต่ง เชื่อกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอวิชชา ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนปรุงแต่งหมดเป็นสังขารปรุงแต่งหมด แต่พุทธะ คือใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์ ปัญญาพุทธะเนี่ย มันไม่หลงนะ ไม่หลงต้องเป็นปัญญาพุทธะ แล้วก็ปัญญาพุทธะนี่ก็เป็นหนึ่งเดียวกับปัญญาพุทธะ พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหมด ท่าน ใช้ปัญญาพุทธะ ไม่ได้ใช้ปัญญาของขันธ์ห้า ถ้าใช้ปัญญาของขันธ์ห้ามันเป็นความยึดถือเนี่ยมันเป็นสังขารเนี่ย มันจะมีกิเลสตัณหามันจะมีมานะทิฏฐิ ถือตัวถือตนถือตัวเองเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่ มันจะมีอวิชชา แต่ถ้าเป็นปัญญาพุทธะ ปัญญาใจที่บริสุทธิ์เนี่ยมันจะ พ้นจากสังขาร ไม่มีผู้ยึด ทั้งสังขารและไม่มีผู้ยึดทั้งใจที่เป็นวิสังขาร มีแต่ความปัญญารู้แจ้งแก่ใจว่า สิ้นผู้เสวย มีแต่สังขารในใจ เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลหรือเป็นกลางๆไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ถูกใจไม่ถูกใจ หรือเป็นกลางๆไม่ว่าจะเป็นจิตดีจิตไม่ดีจิตเป็นกุศลอกุศลหรือเป็นกลางๆล้วนแต่เป็นสังขารทั้งหมดสังขารความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลถูกใจไม่ถูกใจ แม้แต่ที่เป็นกิเลสและอวิชชาเองก็เป็นสังขาร เกิดเองดับเอง เขาเป็นยังไงก็เป็นสังขารที่เกิดเองดับเองไม่มีเราทำเกิดไม่มีเราทำดับ เขาเกิดเองดับเองไม่มีเราทำเกิดเราไม่ได้ไปทำเกิด สังขารที่มันเกิดมาในปัจจุบันเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติที่เกิดเอง แล้วเขาก็ดับเป็นเขาเอง ไม่ใช่เราเป็นคนทำเกิด ต้องยืนยันกับปัญญาพุทธะต้องยืนยัน กับใจอย่างนี้ แล้วมันเขาเกิดเองก็ดับเองไม่ใช่เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรามันเป็นรู้แจ้งจากปัญญาของพุทธะ ปัญญาใจไม่ใช่ปัญญาของเรา ปัญญาของเราเนี่ยปัญญาหลง มันยึดถือตัวเรา ก็พูดก็ถูกแล้วล่ะ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ศรัทธาพุทธเจ้าจริงไม่ได้ศรัทธาปัญญาพุทธะ ถ้าเราศรัทธาพระพุทธเจ้าจริงศรัทธาพระธรรมจริงศรัทธาพระอริยสงฆ์จริง ศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์จริงศรัทธาพระนิพพานจริง มันก็เชื่อปัญญาพุทธะเชื่อธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ที่เป็นวิสังขารอสังขตธาตุอสังขตธรรม เป็นนิพพานธาตุสุญญตาธาตุ แต่เมื่อเราเชื่อตัวเองเราไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้าเราก็เลยอยู่กับความปรุงแต่งอยู่กับโลกของความทุกข์ ต้องศรัทธาพระพุทธเจ้าเกินร้อย และมันก็จะเข้ามาถึงหนึ่งเดียวกัน เมื่อเราศรัทธาพระพุทธเจ้าศรัทธาพระธรรมศรัทธาพระ อรหันต์ศรัทธาพระอริยสงฆ์ศรัทธาพระนิพพาน ความบริสุทธิ์มันก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับใจอะเราไม่ได้ต้องใช้ความสามารถใช้ความพยายามอะไรเลยเพราะว่า เมื่อใจเป็นหนึ่งเดียวกับ จิตบริสุทธิ์ ที่เคยอยู่ในธาตุขันธ์พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวปัญญามันก็รู้แจ้งขึ้นมา ว่าอะไรเป็นอะไรมันก็สิ้นยึดไปเองแต่ถ้าเอาปัญญาเรา ซึ่งเป็นกิเลสตัณหาอวิชชามานะทิฏฐิ มันก็โอ้ มันไปไม่รอดนะ
ไปหมดแล้ว
ใจมันก็ไม่มีอะไรมันก็ พอเข้าถึงพุทธะ มันก็เงียบมันก็สงบมันก็สงัดมันก็ สิ้นการปรุงแต่งสิ้นตัวตน สังขารจะสังขารยังไงในใจก็ไม่มีใครไปอะไรอะไรกับสังขารเลย และก็ไม่มีใครไปยึดถือใจที่ไม่สังขาร มีแต่ความรู้แจ้งแก่ใจว่าสังขารเกิดเองดับเองในความไม่เกิดดับ สังขารเกิดขึ้นมาเองดับเองในความไม่เกิดดับตัวตนของเราไม่มี ไม่มีตัวตนของเราในสังขารไม่มีตัวตนของเราในวิสังขาร ถ้ามีตัวตนของเราในสังขาร เมื่อสังขารเกิดดับเกิดดับเราตายตัวเราต้องตายตลอดเวลาแล้วตายแล้วไม่มานั่งอยู่ได้หรอก แล้วก็ในวิสังขารมันเป็นความว่างเป็นความไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏมันจะไม่มีตัวตนของใครไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันก็เลยไม่มีตัวเราอยู่ในที่ไหนเลยมีแต่สังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับธรรมชาติมีแค่นี้ เหลือแต่ความรู้แจ้งจากใจเป็นปัญญาใจหรือปัญญาวิมุตติว่า ธรรมชาติมีแต่สังขารเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ไม่มีตัวเราอยู่ในสังขารไม่มีตัวเราในวิสังขารมันก็จะสิ้นผู้เสวยเอง เข้าใจไหม
ใจ
ถ้าใช้ปัญญาเรามันก็จะสงสัยอยู่เรื่อยเนาะ มันก็มีแต่ความสงสัยดิ้นรนทะยานอยาก มันไม่สงบ ถ้าพุทธะแล้ว ไม่เอาอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นอะไร ถ้าเป็นพุทธะแล้วไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรทั้งหมด ใจมันก็เงียบ มันก็สงบมันก็สงัด ไร้การปรุงแต่งไร้ตัวตน สังขาร มันยังปรุงอยู่แต่มันเข้าไม่ถึงใจมันอยู่นอกใจ มัน เข้าไม่ถึงสังขารมันเข้าไม่ถึงจะปรุงยังไงมันก็เข้าไม่ถึงใจ ถึงจะพูดยังไงก็เป็นสังขารหมด ธรรมชาติของใจมัน ไม่มีคำพูด มันสงบ เงียบสงัด มันเย็น เข้าไปถึงก้นบึ้งหัวใจ เงียบสงบสงัด ไปถึงก้นบึ้งหัวใจ สงบ เย็นดับความเร่าร้อน ถอนความพอใจความไม่พอใจใดๆเสียได้ ใจมันก็ไม่มีอะไร ที่จะดิ้นรนไปเอาอะไรไปเป็นอะไร มันก็แค่นั้นนะ มีอะไรไหมอยากพูด ใจที่มันสงบเย็นดับเย็นแล้วมันจะ ดับอวิชชาตัณหาอุปทานดับไฟกิเลสไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะในใจซะหมดแล้ว ดับไฟทิฏฐิมานะอวิชชา ดับความเอาความคิดความเห็นของเรามาเถียงพุทธเจ้าเถียงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มันหมดสิ้นไปแล้วไม่มีแล้ว ใจมันดับหมดแล้วทิฏฐิมานะอะไรมันก็สงบเย็น ไม่มีตัวเราไปได้ไปถึงไปเป็นอะไรหรอก ที่เขาปฏิบัติกันที่เขาเอาตัวเราไปจับว่างจับสบายจับนู่นจับนี่มัน อันนี้มันเอาทิฏฐิมานะตัวเองไปปฏิบัติ มันไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมพุทธเจ้า เขาเลยไม่ได้พบความสงบร่มเย็นที่แท้จริง มีแต่การพยายามไปทรงความว่างไว้ มันก็ ช่วยไม่ได้เนี่ยตัวใครตัวมัน ถ้าเขาอยากจะทรงความว่างทรงความสบายมันก็ช่วยไม่ได้ มันมีตัวมันมีร่างทรงอยู่มีตัวทรงคนทรงมันก็ช่วยไม่ได้ มีคนทรงมีร่างทรงความว่างความเบาสบาย มันก็ทุกข์ต้องภพชาตินี้และภพชาติต่อๆไป เพราะมันเป็นร่างทรง มันยังไม่ได้เข้าถึงใจที่บริสุทธิ์ ใจที่บริสุทธิ์ไม่มีร่างทรงนะ ไม่มีร่างทรงใจบริสุทธิ์ ไม่มีร่างทรงใจที่ว่างเปล่า ไม่มีร่างทรงใจ ถ้ามีร่างทรงแล้วมันจะบริสุทธิ์ได้ไง เพราะว่ามีตัวเราไปครอบครองเป็นเจ้าของเขา ถ้า มันก็เปรียบเหมือนผู้หญิงสาวพรหมจารี พอมีคนมาครอบครองเป็นเจ้าของมีผู้ชายมาครอบครองเป็นเจ้าของ มันก็เสียพรหมจรรย์แล้ว มันก็เสียความบริสุทธิ์ เพราะที่จิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์หรือธาตุบริสุทธิ์เนี่ย มันไม่มีใครครอบครองเป็นเจ้าของ มันเหมือนสาวพรหมจรรย์ นี่ถ้าเราเป็นร่างทรงเนี่ยมันก็หมดแล้ว มันมีตัวเราไปครอบครองเป็นเจ้าของมันก็เสียพรหมจรรย์แล้ว มันไม่บริสุทธิ์แล้วจิตไม่บริสุทธิ์ใจไม่บริสุทธิ์ มันก็ต้องรู้แก่ใจตัวเองว่า มันปฏิบัติโดยเราเป็นร่างทรงมีเราเป็นร่างทรงมีเราไปครอบครองหรือเปล่าล่ะ ให้มันเสียความบริสุทธิ์หรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่มีเราไม่มีตัวเราไปยึดมันเป็นของของเรา จิตมันก็บริสุทธิ์หรือใจมันก็บริสุทธิ์ธาตุรู้วิญญาณธาตุมันก็บริสุทธิ์เป็นนิพพานบริสุทธิ์ไม่ใช่นิพพานปลอม มันก็รู้แก่ใจเองว่าเป็นร่างทรงหรือเปล่า มีตัวเราไปครอบครองเป็นเจ้าของอะไรหรือเปล่า พอมีตัวเราไปครอบครองเป็นเจ้าของมันก็เสียความบริสุทธิ์แล้ว เหมือนหญิงสาวพรหมจรรย์ มีใครมาครอบครองเป็นเจ้าของมันก็เสียความบริสุทธิ์แล้ว จิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์ที่เป็นนิพพาน มันไม่มีใครครอบครองเป็นเจ้าของมันจึงบริสุทธิ์ มันเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ ไม่มีเจ้าของไม่มีผู้ครอบครอง ไม่มีร่างทรง ไม่มีตัวเราเอาไม่มีตัวเราเข้าไปทรงมัน ไปยึดถือมัน เข้าใจเนาะ บริสุทธิ์เนี่ยมันบริสุทธิ์ด้วยตัวของมันเองมันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ด้วยธรรมชาติของเขาเอง เพราะว่า ธาตุรู้เป็นธาตุธรรมชาติที่บริสุทธิ์เรียกว่าธรรมธาตุ ธรรมธาตุเขาบริสุทธิ์ด้วยธาตุของเขาเองด้วยธรรมชาติของเขาเอง บริสุทธิ์ด้วยธรรมชาติของเขาเองเขาจึงเรียกธรรมธาตุ ธาตุที่เป็นธรรม บริสุทธิ์ธรรมแท้ เขาจึง เป็น ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ด้วยธรรมชาติของเขาเองไม่ใช่เราไปช่วยให้บริสุทธิ์หรือเราเนี่ย ไปยึดถือเป็นเจ้าครอบครอง ธาตุที่บริสุทธิ์ หรือเอาเราไปเป็นร่างทรง จิตที่ว่างจิตที่โปร่งโล่งเบาสบาย เป็นอย่างนี้มัน เท่ากับหญิงสาวพรหมจรรย์มันเสียพรหมจรรย์แล้ว